สนับสนุนโดยซีมาครีม ครีมเปลี่ยนสีผมดิปโซทริโอแมช
ฮ่าอาโบอาโบ
จ้า
เอาไปเสิร์ฟอร่อยทีอะอีรอนางเลี้ยว
อ๋อได้จ้า
อ่า
พี่หลอยกาแฟมาแล้ว
โอ้ย
ลาวาลาวา
โอ้โหเตีย
ฮะ
นี่ใครทำอะไรหกไว้เนี่ย ดูสิหนุ่มหมื่นหมดเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมื่นคืออะไรอ่ะ
อ๋อหมื่นนี่ก็คือลื่นไงมันเขาบอกบอกหมื่นหมายถึงว่าลื่น
ลื่นนี่เป็นหมื่น ถ้าหกก็ล้มไม่แสนห้าเลยเหรอ
เฮ้ยจะตีลังกาล้านเก้าเลยนะ
โอ้ย มันไม่ใช่อย่างนั้นนี่เป็นคำพูดทางคนภาคอีสานเขา
อ๋อ
นะหมื่นเนี่ยเขาแปลว่าลื่น
โอ
อืม
้
อืม
เฮ้ย เดี๋ยว ถ้าเกิดอย่างนี้ผมไปไหน ผมก็ต้องยิ้มละหมื่นสิ
อ่ะ
เฮ้ย
อะไรวะยิ้มละหมื่น
ยิ้มละลื่น
เออ
นี่มันใช่ไรเหมือนกันนะ
ต่อไปน้ำมันเครื่องของฉัน ก็ต้องใช้น้ำมันหล่อหมื่น
หล่อลื่น
เออ ใช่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 
เฮ้ยงั้นเพลงนี้ก็ต้องร้องอย่างนี้ดิ
เพลงอะไร
สิบลื่นสิบลื่นสิบลื่น เฮ้ยยิ้มแล้วช้าเฮ้ย ไปไหนอะของมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย เฮ้ยเฮ้ยกลับมาก่อนกลับมาหากันก่อน